สวัสดีครับชานเมือง channel นะครับ แนะนำหนังสติ๊กไรเฟิล CNC TOP นะครับ แต่งให้ดูคร่าวๆนะครับ ใส่เลเซอร์นะครับ red dot ครับผม ตำแหน่ง red dot นะครับ อ่าการปรับก่อนนะครับ การปรับด้านบนปรับขึ้นบนลงล่างนะครับ ด้านข้างปรับซ้ายขวาครับผม หมุนออกมานะครับ แล้วก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับครับผม ตำแหน่ง red dot นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อยู่ประมาณหัวหางง่ามนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ครับผม ปรับตามภาพได้เลยนะครับ ด้านบนขึ้นบนลงล่างนะครับ ใช้ไขควงปากแบนเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงครับผม ครับ โอเคครับ ปรับให้เข้าตำแหน่งตามรูปนะครับ เดี๋ยวดูรูปประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครับผม ปรับเลื่อนขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา แล้วก็ให้หยุดในตำแหน่งที่ผมแนะนำนะครับ ทดสอบกันเลยนะครับ ครับผม ด้วยลูกเหล็กครับ หนังสติ๊กไรเฟิลนะครับ ทุกรุ่นสามารถ ติดกล้อง red dot นะครับ ติดเลเซอร์แล้วก็ติดรอกได้หมดเลยนะครับ จะติดไฟฉายก็ได้นะครับ ใช้กำลังส่งและแรงยืดของยางนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ทดสอบกันเลยครับผม โอเคครับ หนีบลูกนะครับ เลื่อนสไลด์ขึ้นมาครับผม ครับ ครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่งให้ดูคร่าวๆครับผม ตั้ง red dot ตามที่แนะนำให้เลยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดติดตามชานเมือง channel ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม